เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับเราก็มาเอาใจชาวเกมเมอร์ครับที่รักในการฟาร์มของท่องโลกกว้างกันบ้างครับ โดยจะเป็นเกมที่เน้นการเล่นแบบ Open World คราฟของเล่นกับเพื่อนได้ครับเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากได้เกมสนุกๆครับชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันครับจัดมาให้ทั้งหมด สิบ เกมด้วยกันนะจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Ark Survival Ascended เกมเอาชีวิตรอดเวอร์ชันรีเมคครับของเกมเอาชีวิตรอดจากโลกยุคไดโนเสาร์ตัวดังอย่าง Ark Survival Evolved นั่นเอง ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเกมไดโนเสาร์กันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการปรับปรุงเรื่องของงานภาพกราฟิกให้ทันยุคทันสมัยกันมากยิ่งขึ้น ภาพเนี่ยทำออกมาได้สวยคมสมจริงกันไปเลย คือถ้าหากว่าเราเล่นเกมแล้วเจอเกมที่มีงานภาพสวยๆแบบนี้นะ ก็ทำให้การเล่นเนี่ยฟินกันเข้าไปอีกครับ ทั้งแสงเงา texture detail ต่างๆครับ เก็บกันมาแบบเนียบๆเลย ชนิดที่ว่าดินเป็นดิน หญ้าเป็นหญ้า น้ำเป็นน้ำกันไปเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้แล้วครับ ตัวเกมยังได้รวมเอา ดี แอล ซี และก็แผนที่ทั้งหมดจาก Ark Survival Evolved นะมาทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มครับ ให้เรานั้นออกล่าไดโนเสาร์ตัวเท่าบ้านได้เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมในเรื่องความสมจริงของกราฟิกรองรับการเล่นทั้งแบบคนเดียวครับ multiplayer ก็เล่นได้ ออนไลน์ พี วี พี Co-op กันได้ทั้งหมดครับ งานดีมีคุณภาพแบบนี้ครับ คอเกมแนว Survival ล่าไดโนเสาร์เนี่ยไม่ควรพลาดครับ เกมต่อไป Palworld เกมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ผจญภัย Survival ครับ ที่ได้รับกระแสตอบรับกันดีเกินคาดนะชนิดที่ว่ามียอดคนเล่นต้นปีเนี่ยถล่มทลายกันไปเลยครับ ใครๆนี่ก็แห่ไปเล่นเกมนี้กันทั้งนั้นนะ ภายในโลกของ Palworld ครับ ผู้เล่นสามารถสำรวจไปตามสถานที่ต่างๆ ได้ทั้งบนบก ท้องฟ้า และก็ท้องทะเลครับ โดยอาศัยเหล่า Pal นะครับเป็นยานพาหนะในการเคลื่อนที่ไปมาและพวก Pal เนี่ยนะครับจะมีหลายรูปแบบหลายชนิดครับ บางชนิดสามารถช่วยในการก่อสร้างสร้างพลังขุดแร่กันได้ บางชนิดเนี่ยอาจจะถนัดเรื่องของการเกษตรกรรมหรือการทำฟาร์มนะ เช่นการปลูกผักปลูกพืชต่างๆรดน้ำอะไรพวกนี้ครับ ทั้งนี้นะครับผู้เล่นสามารถคัดเลือกสายพันธุ์ของมันได้นะ ที่เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆของเรากันได้ด้วยครับ อารมณ์เหมือนโลกแห่งโปเกมอนยังไงอย่างนั้นครับในเกมยังมีระบบอื่นๆอีกมากมาย และก็มี detail ในการเล่นเยอะจริงๆครับ รับรองว่าเล่นเพลินกันแทบทั้งวัน เพลินกันจนลืมเวลากันไปเลยครับ ทางด้านของงานภาพกราฟิกและก็ดีไซน์นะทำออกมาได้ค่อนข้างโดนใจชาวเกมเมอร์หลายๆคนเอามากๆเลย นับว่าเป็นเกมที่รวมเอาข้อดีและก็จุดเด่นของหลายๆเกมมาไว้ภายในเกมเดียวได้อย่างลงตัวครับ พามาดูกันต่อกับเกมถัดมาครับกับเกม V Rising เกม Open World Survival ครับที่จะให้เราเล่นเป็นแวมไพร์นะ ออกตามล่าดูดเลือดสิ่งมีชีวิตต่างๆภายในเกมครับ หาไอเทม หาวัตถุดิบมาคราฟของสร้างปราสาทเพื่อเอาชีวิตรอด map เด็กกว้างมากๆครับ มาแบบใหญ่เบิ่ม มีอะไรท้าทายกันเยอะ ทั้งการตีมอนถล่มรังโจรสร้างกองทัพต่างๆ แล้วก็ไปถล่มผู้เล่นคนอื่น ดูเหมือนจะเป็นเกมเน้น พี วี พี ก็จริงครับ แต่ว่าสายชิลอยากเล่นคนเดียวก็มีโหมด พี วี อี สู้กับ เอ ไอ มาให้เช่นเดียวกัน มุมมองการเล่นเป็นแบบกึ่งด้านบนครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนไม่เวียนหัวครับ ที่สำคัญมีภาษาไทยมาให้แล้วครับ เกมต่อไป Scrap Mechanic เกม Sandbox Survival ครับ ที่จะมาในคอนเซปต์การเอาชีวิตรอดของนายช่างนั่นเอง โลกภายในเกมนี้ถือว่าเปิดกว้าง ให้อิสระในการเล่นค่อนข้างสูงเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ จุดเด่นคือการสร้างที่ทำได้แบบไร้ขีดจำกัด เทคโนโลยีต่างๆนั้นก็ดูไฮเทคมากๆครับ หาของหาทรัพยากรมาคราฟได้แทบทุกสิ่ง เช่นสร้างยานพาหนะ รถบ้าน รถกระป๋อต่างๆ ไปจนถึงฐานทัพขนาดใหญ่ครับ ใส่กลไกประตูเปิดปิดออโต้ครับ เกมนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกปืนกลอาวุธต่างๆ กับดงกับดักครับ มีให้ทำกันได้แทบทั้งสิ้น การเล่นเนี่ยค่อนข้าง enjoy ในตอนกลางวันนะ แต่พอค่ำคืนเข้ามาเนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือศึกหนักกับศัตรูกันด้วย ตัวเกมนี้เล่นกับเพื่อนกันได้ครับ ชวนกันไปมันเป็นปาร์ตี้ มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกสไตล์การ์ตูนครับแบบ ทรี ดี ค่อนข้างใช้ได้เลย สาย create สายสร้างครับเกมนี้แอดบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ เกมต่อไป Enshrouded เพิ่มภาษาไทยกันมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Enshrouded นะ เกมเอาชีวิตรอดสร้างบ้านคราฟของที่จะมาสไตล์ของ Dark Fantasy สำหรับเกมนี้ก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับพวกเกม Warhammer ผสมกับ Zelda ครับ เน้นแอคชั่นเอาชีวิตรอดแล้วก็สร้างฐาน โลกของตัวเกมเนี่ยให้อิสระค่อนข้างเยอะมาพร้อมกับ map ขนาดใหญ่ มีศัตรูน้อยใหญ่ครับรวมไปถึงบอสให้เราได้จัดการได้ต่อสู้กัน มีของต่างๆให้เก็บสะสม มีอาหารเพิ่ม buff และก็สูตร craft ของหายากด้วย ส่วนระบบการต่อสู้เนี่ยก็มีความแอคชั่นค่อนข้างสูงเลย ต่อสู้กด skill กันแบบเดือดๆ นอกจากนั้นยังมีโหมดการเล่นที่ใส่กันมาเยอะครับ รองรับการเล่นคนเดียวก็ได้ หรือใครจะจอยกับเพื่อนผ่านระบบ co-op ก็รองรับสูงสุด สิบหก คนเช่นเดียวกัน งานภาพดีไซน์ฉากค่อนข้างดูลงตัวครับ เข้ากับเกมกันแบบสุดๆ เป็นอีกหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดมีภาษาไทยที่น่าจะไปลองกันดูครับ เกมต่อไป Terraria เกมชื่อดังฉบับภาพ สอง มิติครับ ที่แม้ว่าภาพของตัวเกมนั้นจะเป็นพิกเซลธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับลูกเล่นที่เหนือชั้นกว่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของอาวุธที่มีให้เลือกใช้งานมากมาย คราฟของกันได้นับพันรูปแบบ และอีกจุดเด่นของตัวเกมนั้นก็คือแผนที่ครับที่ซ่อนอะไรเอาไว้มากมายจริงๆ ตัวเกมสามารถสำรวจแผนที่กันได้อย่างอิสระ ทั้งการขุดลงไปในพื้นดินครับเพื่อค้นหาสมบัติ หรือจะเป็นการค้นหาแร่ต่างๆครับเพื่อนำมาคราฟของสร้างเป็นที่อยู่อาศัย บอกได้เลยนะครับว่าตัวเกมนี้ครับคุณสามารถสร้างกันได้แทบทุกอย่าง รวมไปถึงขุดกันจนพรุนลงลึกไปถึงนรกอเวจีก็มีนะ ระบบการเล่นครับจะมีระดับเลเวลความยากครับ รวมไปถึงขนาดแผนที่ก็มีให้เลือกปรับใช้งานกัน แน่นอนว่ามอนสเตอร์และบอสเนี่ยโหดขึ้นตามลำดับกันเลย นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมฮิตครับ สเปคเบาเครื่องมากๆ แต่กินเวลาในการเล่นหลายร้อยชั่วโมง เอาง่ายๆครับ เพลินจนลืมเวลา เล่นตอนเย็นเนี่ยเผลอแป๊บเดียวครับ อาจจะเช้าเลยก็เป็นได้ครับ จัดกันต่อด้วยเกม Rust ถ้าหากว่าเราพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดครับ ที่ถือได้ว่าสุดยอดอีกหนึ่งเกม เกมนี้ก็ขาดไปไม่ได้อย่างแน่นอนครับ โดยตัวเกมนั้นจะมาในธีมของโลกล่มสลาย ที่เหล่าผู้รอดชีวิตเนี่ยต้องหาอาณานิคมแห่งใหม่ของตัวเองสร้างขึ้นมาครับ โดยเราจะได้พบปะกับผู้เล่นหลากหลายสไตล์ ทั้งที่เป็นมิตรแล้วก็เป็นศัตรู ตัวละครเนี่ยแสนจะบอบบางครับ พร้อมจะมองเท่งกันได้ทุกเมื่อ เล่นแล้วเนี่ยระวังโดนหล่อยกันได้ง่ายนะ เกมนี้ครับสเปคค่อนข้างต่ำครับ คอมไม่แรงเนี่ยเล่นกันได้ง่ายๆลื่นๆเลย เป็นเกมที่เปิดมานานหลายปีแล้ว คนเล่นก็ยังถือว่าเยอะแบบไม่มีเสื่อมคลายเลยนะ พร้อมรอให้ชาวเกมเมอร์สาย hardcore เนี่ยเข้าไปผจญภัยกันแบบสนุกสนานแบบสุดๆครับ อาจจะไม่เหมาะนะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบคนเดียวนะ ไม่งั้นคุณอาจจะหัวร้อนเอาง่ายๆฉะนั้นครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเกมนี้พกเพื่อนมาด้วยจะดีกว่าครับ มากันกับเกม Valheim เกมเอาชีวิตรอด Survival ครับในธีมของนักรบไวกิ้งนั่นเอง ผู้เล่นจะได้ตามหาทรัพยากรมาคราฟของคราฟอาวุธครับ สร้างที่อยู่อาศัยเพื่อเตรียมรับกับอสูรกายยักษ์ ภายในเกมนั้นรองรับการเล่น co-op กับเพื่อนได้ครับ สูงสุดกว่า สิบ คน ใครที่กำลังอยากได้เกมเอาชีวิตรอดงานดีๆครับ เล่นกับเพื่อนได้ยาวๆเนี่ยลองดูเกมนี้ครับ โอกาสมาถึงแล้ว มาต่อกันกับเกม Raft เกม Survival ครับที่มาพร้อมกับคอนเซปต์การเล่นสุดเจ๋งครับ ให้เราลอยแพคราฟของและเอาชีวิตรอดจากไอ้หลามตัวนี้ครับ ซึ่งคอนเซปต์ของตัวเกมเขาเนี่ยถือว่าเป็นต้นฉบับเลย และก็มีหลายเกมครับ เอาไปพัฒนาเป็นเกมเวอร์ชันมือถือหลากหลายเวอร์ชันอย่างที่เราเห็นกันครับ ความสนุกของตัวเกมเขาเนี่ยคือสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ โดยช่วยกันหาทรัพยากรสร้างแพหรือเป็นการแบ่งหน้าที่ในการทำงานครับ ยิ่งเล่นกับเพื่อนๆหลายคนนะ การเติบโตของแพะของเรานั้นก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นครับ แถมงานภาพกราฟิกถือว่าสวยงามใช้ได้ และไม่ได้กินสเปคเครื่องมากมายเท่าไหร่เลย จัดว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดครับ ที่เล่นคนเดียวก็ได้ครับ เล่นกับเพื่อนหลายคนก็สนุกดีนะ ใครที่สนใจก็ตามไปจัดไป test กันดูได้เลยครับ เกมต่อไป Project Zomboid อีกหนึ่งเกมครับที่เปิดกันมาอย่างยาวนานนะและภาพเนี่ยดูก๋องแก๊งจริงๆครับ แต่เห็นภาพแบบนี้เนี่ยอย่าดูถูกนะ นี่คือเกมที่โคตรเกรียนแล้วก็โคตรมันครับ เราสามารถเอาชีวิตรอดจากวันโลกแตกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ที่เต็มไปหมดครับ แน่นอนว่างานภาพกราฟิกเนี่ยไม่ได้มาแบบอลังการครับ แต่ทว่าเกมนี้ถูกออกแบบมาให้กดดันผู้เล่นเป็นพิเศษเลย ซึ่งเรานั้นจะได้เอาชีวิตรอดแบบสมจริงที่สุดครับ ตัวเกมเน้นด้วยความสมจริงนะทั้งการหาอาหารหาที่อยู่อาศัยต่างๆ รวมไปถึงอาวุธที่มีอยู่จำกัดครับ การเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยคือสมจริงแบบเว่อร์ๆนะ แต่ก็สนุกไม่แพ้กันครับ สเปคค่อนข้างต่ำหมดห่วงเรื่องคอมไม่แรงเล่นไม่ได้ครับ มุมมองภาพก็เล่นง่าย ถูกใจคนที่เป็นแบบคนขี้เวียนหัวนะ หรือเป็น motion sickness กันอย่างแน่นอนครับ เล่นคนเดียวว่ามันแล้วครับ เกมนี้ชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ยโคตรสนุก แนะนำครับว่าเกมนี้เวลาเล่นเนี่ยอย่าลืมปิดไฟและก็ใส่หูฟังเล่นละรับประกันว่าความมันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ สิบ เกมแนว Open World นะครับของท่องโลกกว้างเล่นกับเพื่อนแนะนำให้ไปลองกันดูครับ รายชื่อเกมแอดใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะ และถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ